มาดิ ไปไปเออคราวนี้ตายฮีโร่ต้องมาตอนสุดท้ายถูกป่ะเพื่อน มาดิ เฮ้ยรอมันก่อนปึ๊บ นี่ไงเออเรียบร้อย แล้วเราก็จะไปเอามันเราก็จะไปเอามันเราก็จะไปเอามันเออโอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Shadoww Channel กันอีกเช่นเคยนะครับโอเคนะวันนี้นะครับสิ่งที่แปลกใหม่นั่นก็คือวันนี้นะผมจะมาสอนการบินห้าของซาต้านั่นเองนะครับหรือว่าเทคนิคการเล่นซาต้าเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะออกมา บอกเองนะครับว่า เล่นซาต้าไงให้แบก rank เพื่อนๆได้นะครับโอเคนะเดี๋ยว เรามาดูเลยครับเทคนิคแรก โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับว่าการบินสามกับการบินห้ามันแตกต่างกันยังไงนะครับก็เดี๋ยวดูก่อนนะว่าบินสาม damage เท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองบินสามให้ดูนะ เนี่ยได้เท่านี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ลืมอัพเลเวลให้ bot นะครับก็เดี๋ยวอัพก่อนแป๊บนะฮะโอเคเดี๋ยวรี cooldown โอเคครับเดี๋ยวออกของตามปกตินะที่เราเล่นนะ โอเคเซตก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับบินสาม กับเทนที่แบบว่าของเต็มเนี่ย damage จะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมบินสามให้ดูนะ ปั๊บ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  ปึ๊บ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 นี่ ยุบไปประมาณหนึ่งส่วนสามนะเดี๋ยวผมลองบินห้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมลองบินห้าให้นะครับ ปึ๊บ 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 นี่นะครับบินห้านะ เกือบตายนะครับเพราะว่า damage มันต่างกันเยอะมากนะครับแล้วก็ ulti เราก็มีครั้งด้วยครับสามารถบินอีกรอบได้ด้วยนะ เห็นว่าว่าการบินห้ากับการบินสามมันต่างกันเยอะมากนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่า ใน fight นะเราสามารถจะทำได้จริงหรือเปล่านะครับก็ โอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการบินห้าเลยดีกว่านะ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือการบินห้ามันจะเป็นการที่ เราครับใช้ passive ของซาต้านะรัวๆนะก็คือ Windstorm นั่นเอง ถามว่า passive ของซาต้านั่นคืออะไรก็คือการที่ skill ชนกันนะครับอย่างเช่น ปึ๊บเนี่ยอันนี้คือ Windstorm นะครับตีครั้งต่อไปก็ เป็นการโจมตีพิเศษนั่นเองนะฮะ นี่เขาเรียกว่า Windstorm นะครับหรือว่าอีกอย่างนึงก็คือการ ใช้ skill ปุ๊บ ulti ชนปุ๊บอันนี้ก็ได้ Windstorm นะครับ ใช้ skill ปุ๊บ ulti ชนปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บ ปั๊บปั๊บนี่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบินห้าเหมือนกันนะครับ การบินห้าก็คือการที่เรา เดี๋ยวแป๊บนะ การบินห้าคือการที่เรา ใช้ skill ชน ตีใช้ skill ชนตีสี่ละ ตีการตีธรรมดาจาก Windstorm ที่ได้พิเศษ มันจะเป็นการเพิ่ม stack นั่นเองครับจากสามไปสี่แล้วก็จบด้วยห้านั่นเองครับ แล้วก็อีกหนึ่งเทคนิคนะครับ เวลาบินนะครับสามารถอยู่กลางคันได้นั่นเองใน fight สมมติใน fight มันนัวมากครับก็เรา skill ไปปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บแข็ง เราก็ไปต่อได้ เห็นไหมทุกคนนะ มันเป็นการอยู่กลางคันนะครับ โอเค มันทำให้ เรานับใช้ประโยชน์จาก ไอเทมอย่าง Arctic Orb ได้นะฮะ โอเค เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่สำคัญมากๆนะครับ late game ถ้าสมมติก่อเกิดก่อเกิดหมด ผมจะออกเป็นเนี่ยนะครับ จะออกเป็น Arctic Orb นะ โอเคครับ ไม่ก็บางเกมก็ไม่ต้องออกก่อเกิดออก Arctic Orb ไปเลยนะฮะ โอเคฮะสำหรับการบินห้าเนี่ยผมจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือการที่ ปกติอันนี้คือปุ๊บ อันนี้เกิด passive นะครับ อันนี้คือ passive ปกตินะครับ มันจะไม่ขึ้น stack อะไรบนหัวนะ แต่ว่าถ้าเราเกิด passive จาก ulti มันจะขึ้น stack บนหัวนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ปึ๊บปึ๊บ skill ชนสามละ ตีอีกทีสี่ skill ชนห้าปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ นี่นะครับ เหตุการณ์บินห้า สรุปให้เข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือการที่เราใช้ passive พิเศษ แล้วก็ตี ให้มันครบห้านั่นเองนะครับ ก็คือตอนแรกจะเป็นสามแล้วตีอีกสองครั้งก็จะเป็นห้านั่นเองครับ ใน fight มันก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ มีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ การบินต่อระยะ การบินต่อระยะนั่นก็คือการ บางคนครับอาจจะใช้ skill สองไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ skill หนึ่งต่อ มันจะไกลขึ้นเนี่ย มาถึงนี่เลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีปึ๊บอ่ะ บินขึ้น มันก็ยังแรงกว่าบินสามนั่นเองนะครับ โอเคหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดู gameplay ตัวอย่างกันเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวโดดแท่งกระโดดเลยนะครับ ดึง โอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดธรรมดานะ เนื่องจาก เข้าไปเล่น rank แล้ว แบบ โดนแบนทุกเกมครับซาต้านะสำหรับซาต้านี่ก็ถูกแบนทุกเกมใน rank เฮ้ยนะครับ เดี๋ยวก็ rune พลังแฝงเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะฮะ โอเควันนี้จะมาเล่นตำแหน่ง mid lane นะครับ เกมก็ต้อง mid lane อยู่แล้วปะใครมันจะเอาไปเล่นป่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย แรง อุ้ย นี่มันศึกกระสุน ฝั่งข้ามกับเอลสุ เออได้อยู่ เพื่อนช่วยเคลียร์นะ เฮ้ยแล้วเพื่อนก็โดนถ่ายตายแล้วปะนะเรียบร้อย เออตายเหมือนกันฝั่งข้าม ซุป ซุปก็มาดิ ซุปก็มาดิ อุ้ยมัน flick ฮะ อะไรอยู่นะซุปเอา flicker มา โหมดธรรมดามันเป็นงี้นี่เอง งงว่ะซุปเอา flicker มา อะไรวะน่ะ
ซุปก็มาดิ อุ้ยมันฟิก
ซาต้านะครับจะเก่งตอนที่แบบว่าเรามีเลเวลสี่นะครับ หรือ ultimate นะครับ มันจะเก่งมากๆเลย ตอนนี้มันก็ยังแบบว่า ทำได้แค่ poke ไปก่อน แล้วข้างล่างเราก็ตัดเรียบร้อย เอาป้าป้าเขานวง แหลกอะ ไม่ได้ร้องอันนี้แหลกจริงๆ เฮ้ยมันน่วงอะผมรู้สึกไปเองปะวะมันหน่วงจริง ใครรู้สึกก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะมันมันหน่วงอะแต่ ping มันไม่ขึ้นเลย มันขึ้นแค่สิบสี่นะ เดี๋ยวรอ wave กลางก็ได้เราไม่กลับเราไม่กลับเราห้าวพอ เราเล่นโหมดธรรมดาเราจะไม่มีคำว่า safe อะไรคำว่า safe เราไม่รู้จัก เคลียร์กลางก่อน มาจ้าก็จะเก่งเมื่อตอนมีเลเวลสี่เหมือนกันนะ เราก็เหมือนกันแต่รู้สึกเหมือนเราจะสี่ก่อนหรือเปล่า รอไป gank บนก็ได้ ฝั่งข้ามก็เฮ้ยทำไมตัวฝั่งข้ามคล้ายๆเราเลยวะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยืนยืน เอ เอฟ เค เฮ้ย อะไรเนี่ยบินไปก่อนเลยแล้วกันปึ๊บปึ๊บต่อระยะครับนี่ไง โอ้ไม่ตาย โอ้อะไรวะน่ะมาจ้าทำอะไรเนี่ย เจ็บว่ะ ไม่ตายได้ไงวะ ขาด damage นิดเดียวนะ มาจ้าไม่มีติ ไปต่อระยะ โอ้ไม่มีติก็แย่แล้ว
มาจามิมิติ
ไม่ตายด้วยโอ้โห หนักใจกับตัวเอง เอลสุ เอลสุ wave ที่แล้วมันเอา wave เราไปนะขโมยบ้าง เอาแท็บออกไปอุ้ยเจ็บจังเลย อุ้ยเจ็บจังเลยอุ้ยอุ้ยเจ็บจริงสองนัดแล้ว อุ้ยนี่คือเจ็บจริง ถ้ามายิงเราอีกนัดนึงเราตายนะ ไม่น่ากลัวว่ะโหมดธรรมดา โหมดธรรมดาไม่เจอแต่เอลสูทุกคน ตัวมัน ขวัญใจเด็ก โดนไถ่ปะนะ มาดิ ไปไปเออคราวนี้ตายว่ะ โคตรเท่ยา เรามีตัวแข็งอุ้ยอุ้ย เชี่ยวสู้มันน่ากลัวจังอะ แปลกๆละน่ากลัวจัง สวยเพื่อน โอ้โหทีมเรานี่อย่างแม่นครับไม่โดนเลยทีมฝั่งข้ามอย่างแม่น เอ้ยสรุปใครแม่น ทีมเราดีไม่แม่นนะแตกกันหมดเฮ้ยแลกได้วะ โอ้แต่ตายสองข้างบน มาแล้วฮีโร่เขาต้องมาตอนสุดท้ายฮีโร่ต้องมาตอนสุดท้ายถูกป่ะเพื่อน มาดิ เฮ้ยรอมันก่อนปึ๊บ นี่ไงเออ เจอบินห้าไปดิเมื่อกี้นะผมรู้แล้วว่าเขาต้องกดแข่งนะก็เลยรอ รอดึงจังหวะหนึ่งอะไม่ใช่หรอกเมื่อกี้อนาล็อกมันค้างนะ <laughs> โอ้โหอะไรบิน skin ใหม่มันเป็นงี้หรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะ เอาได้เนี่ย ปั๊บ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  ปั๊บ แล้วก็ flicker หลบไปแล้วก็กดแข็งตาย เอ้าอะไรของซุปอะ เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อย นี่ไงโดนยายา
ยา
เรียบร้อย พลาดไง โอ้เอลซูอย่างแม่น รอมันเคลียร์กลางรอเคลียร์ต่ำๆก็พอละ late game ฝั่งข้ามเหมือน เหมือนจะอ่อนกว่าเราหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเฮ้ยซุปไถแล้ว มาดิ บินหนีก่อนเออเมื่อกี้ เอ้า เอ้าเหี้ยกูตายได้ไงวะเนี่ย โอ้ เฮ้ยซุปมันเดินแปลกๆซุปมันเดินแปลกๆโอ้ฟิกเลย สวย ซุป flicker อะไรอยู่เนี่ยไม่เคยไม่เคยพบเคยเห็น ปกติเจอแปลกสุดน่าจะเป็น execute นะ โอเค เฮ้ย โอ้โหมัน ulti แบบนี้เลย เพื่อนกูก็ตายดิเรียบร้อย ข้างบนเคลียร์โอ้ยเฮ้ย นี่มึงเล่นอะไรเนี่ย เกินไปละ นี่ไง flicker โยก จะเออเออจะ นี่ไงนี่ไง <laughs> เมื่อกี้นะบินชนตัวมันสองทีมันก็เลยขึ้นนะครับซาต้าเวลาเวลาเราบินได้ครบสองทีปุ๊บแล้วมัน บินครั้งต่อไปมันจะเป็นการขึ้นเลยนะครับคือมันจะขึ้นเป็นหลอดสีเหลืองๆนะโหมดธรรมดาไม่เป็นไรเราเข้าไปเช็คเลย ไม่ต้องห่วง มันเปิดละเฮ้ยยังมันเปิดแล้วมันเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว ช็อตปาฏิหาริย์ ช็อตปาฏิหาริย์มีไหม ช็อตปาฏิหาริย์ ช็อตปาฏิหาริย์ <laughs> ไม่มีครับไล่ไป ถอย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  ถอยบ้านแตกเนี่ยอย่าอย่าอย่าขอร้อง step แบบนี้ใช้กับพี่ไม่ได้หรอก เฮ้ย บวกกันแล้ววะ เราต้องการบ้านนะ เรื่องการบ้านสำคัญกว่า เรื่องการบ้านสำคัญกว่า นี่ไง ตายนะตายคาบ้านนะโอ้ไม่ฟรีอีกแหละโอ้ยน่ารำคาญ ขยัน flicker จริงๆซูเปอร์แมน การบนก่อนก็ได้ อ้าวห้าอ้าวห้าอ่าห้าวอ้าวห้านี่ไง อืมกูบินลมสวย <laughs> บินลม อะไรเนี่ย เออเราก็พอสู้ได้อยู่ อุ้ยสวยตายตายเออ ไปสวน นี่แต่มันกดเกิดมาว่ะ ซุปซุปตายฟรีปะ ซุปไม่ตาย ซุปอยู่ไหน ซุปจ๋าซุปไปไหน อ้าวไม่เจอซุปเจอโอเมนนี่ไงลัดได้ด้วย ไปแล้วปึ๊บปึ๊บ นี่ไงนี่ไงเพื่อนช่วยด้วยเออฟิกหลบเฮ้ยไอ้ซุปอีกแล้วอะไรเนี่ยรำคาญจังเลย เออสวยมันตายที สวย ไปเราเกิดมาละเราเกิดมาเพื่อแจกต่อ สวยเพื่อนแป๊บนึง เฮ้ยมีไฟแน่ๆอย่างนี้ เรารอเอาเราวิวเราเล็งเราวิว เราวิวเข้าไฟไม่ได้ครับนี้ สวยมาก โอ้ยยิงอะไรอ่ะ เฮ้ยมีคนเลือดน้อย โอ้โหนี่ไงนี่ไงมันเป็น step เห็นปะเป็น step หลอกให้ตายใจนะ โคตรจะเท่เลย โอ้ยมังกรจะตายเอามันดิเออเล่นห้าวจริงๆรอมี ulti ก่อน โอ้ย เฮ้ยเอลสูมันเจ็บ ถอยถอยถอยรอมังกรรอมังกรมังกรตัวใหญ่ไปเพื่อนเอาเลย เอาเพื่อนไม่เอาไข่อ่ะ เพื่อนฮัลโหล โอ้โหนี่ชิบหายละ เพื่อนไม่เอาไข่ว่างง สงสัยเพื่อนไม่ชอบกินไข่เกี่ยวปะเนี่ย แล้วเพื่อนก็จะตายไง เรียบร้อย แล้วเราก็จะไปเอามันเราก็จะไปเอามันเราก็จะไปเอามันเออแล้วเราก็จะตายเรียบร้อย หวังว่าจะคุ้มนะ ชนะไฟไหมเนี่ย เออได้อยู่ ได้อยู่เอลสูในไฟมันไม่เก่งเอามันเหลือตัวเดียวแล้ว เออเพื่อน flicker ไปยังไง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 เออตายหมด คีบคีบกลาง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  เฮ้ยผมได้เอลสูมันไว้เยอะมันก็ late game เหมือนเปลี่ยนคนเล่นเลยวะ เอลสูตัวนี้เป็นสายตีธรรมดานะ เวลาตีธรรมดามันก็จะแรงอะไม่เน้นซูมนะครับเน้นยิง เฮ้ยเพื่อนอยากอยากเข้าไปด้วยอะอยากเข้าไปแจมถ่ายรูปด้วย จบได้เนี่ย โอ้มันมันไม่กล้ากันวะไม่เป็นไร เรียบร้อยนี่ไงเอลซู เอลซูรอดปะ เรียบร้อยเพื่อนทิ้งเฮ้ยอะไรอยู่นะ ผมเอาเอง โอ้ติดคือ <laughs> อะไรวะเนี่ย นี่ไงลาดเลยแล้วกัน แล้วก็ลาดเลยแล้วกัน <laughs> แล้วก็ลาดเลยแล้วกันลาดตัวเองนะนี่ มาดิ ห้าวจัง กูเนี่ยห้าวจัง เออไล่มันไปเพื่อนบังกระสุนให้หน่อย เออได้อยู่ บนอะไรเราเราจะดันแค่กลางเดียวเราจะเล่นโยน อะไรคือคำว่าเล่นจริงจังไม่มีนะครับเกมนี้ ถึงแม้เราจะมาสอนนะ เราสอนไปแล้วไงต้นคลิปนะครับ อันนี้เราก็โยนเลยแล้วกัน เฮ้ยอัดมาสามคลิปจะชนะแล้วว่ะ เฮ้ย สุดยอดเฮ้ยเฮ้ยอะไรผ่านหน้ากู ไปโถมปะเพื่อน โถมมัน โถมมัน เฮ้ยแต่มอซอสเราเจ็บ ไอ้นั่นจะเกิดอะเอาสามทางก่อน เอาสตรีมเมอร์สามทางก่อนนะครับ เป็นคอนเทนต์ คอนเทนต์โยนส์ เฮ้ยมันจับคาบ้านเลยเหรอ ช่วยกันเบิร์ดดิ ผมรอบินตอนนั้นก่อน เก็บบินไว้ก่อนอะรอป่าฝั่งข้ามเฮ้ยเพื่อนเราตายหมด ไม่สวยละ ถอย ถอยจ้า อย่า อย่ามายุ่งกับกู ผมรอดักตรงนี้นะ ได้ สวย
An enemy has been defeated.
โอ้ตาย แต่เรามีตู้ต้าตอมแต้มนะ
An ally has been defeated.
เรามีตู้ต้าตอมแต้มเขาจะเคลียร์ช้า แล้วก็รอเพื่อนเกิดยี่สิบวิแล้วตัดคีปนะแป๊บนึง เรารอตัดคีปเรารอตัดคีป คีปมาแล้ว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  ulti เลยแล้วกัน ไปแล้วไปแล้ว flicker หลบไปดิ เฮ้ยแต่คีบบนเข้า คีบบนเข้า อย่า เอ้ยซุปมึงก็อะไรนักหนาเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะเออจะเออเออจะเล่นอะไรอ่ะ มาได้เวลาสวน มาเราถ่วงเวลาให้เพื่อนเรา
Has been defeated.
เราถ่วงเวลาให้เพื่อนเรา มาเมื่อกี้เมมเต็ม หวังว่าเพื่อนเราจะพลิกเกมได้นะเมื่อกี้เรายื้อซูเปอร์แมนไว้
Enemy has been defeated.
สวยเก็บห้าไป ไปจบเลย
An enemy has been defeated.
จบเลยกูได้คลิปสักที ไป
Ultimate.
ตอนที่เล่นอยู่เนี่ยประมาณยี่สิบนาทีเดี๋ยวผมจะตัดให้ประมาณเหลือสิบนาทีนะ จะได้ไม่น่าเบื่อ เฮ้ยแต่มันเกิดมาตัวนึง แล้วป่ามันด้วย
An ally has been defeated.
สวยแล้วไง คีบมาตีบ้าน เออ เหนื่อย เหนื่อยโคตรโคตร นะครับ เอา เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วเมมมันจะเต็มนะครับ โอเคฮะก็ขออภัยด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะ ก็สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย